นี่ครับ ตัวเงินตัวทอง <laughs> นี่ครับมุมนี้สวยมาก แล้วก็เราจะเห็นอาคารในหลายอาคารนะครับ มุมขวามือนะครับ คือเป็น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะ ลุมพินีนะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาดูพาทุกคนมาชมวิวภาพบรรยากาศนะครับมาทุกคนวันนี้พาทุกคนมาถ่ายมุมตึกมุมเมืองนะครับผมซึ่งเป็นมุมเก่าแหละทุกคนแต่ว่า มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอย่างตึกหรือว่าโครงการใหม่ๆนะครับผมที่ผุดขึ้นมามันก็จะทำให้ภูมิทัศน์รอบๆสวนลุมพินีนะครับสวยขึ้นแล้วก็ดูแบบจะเดินหูจะเดินตามากขึ้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพามาดู มุมที่สวยๆนะครับผม นี่ครับ จากจุดนี้นะครับผมเราก็จะมองเห็น โครงการบัน Bangkok นะครับผมดูตึก นะครับสวยมากทุกคนนี่คือโครงการใหม่นะครับผมแต่ก่อนมุมนี้น่ะ จะมีแค่ตึก2ตึกนะครับผมตึก2ตึกขวามือนะครับผมอย่าง ถ้าเป็นตึกที่เป็นกลุ่มนี่คือโครงการบัน Bangkok นะเป็นโครงการใหม่นะครับผมดู เงาสะท้อนทุกคน น้ำตรงน้ำนะครับผมจะเห็นแบบเงาของตึก ซึ่งสวยมากนะครับ จุดนี้ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับผมที่ อยู่ริมสระ นะครับผม ริมหนองน้ำนะครับผมที่สวยมากๆ นะครับเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็อีกจุดนี้นะครับผมเราก็จะมองเห็น ตึก หรือว่าเป็นโครงการของดุสิตพาร์คนะครับผมที่กำลังทำใหม่ผุดขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่ก่อนมุมนี้ก็ไม่มีนะครับผม มีแค่บางตึกเท่านั้นนะครับแต่ก็ มาเติมเต็มนะครับมุมนี้ให้มีความแบบ เจริญหูเจริญตาขึ้นนะครับผมอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาดูหลายมุมเลยนะครับผม ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ต้นมะพร้าวสวยนะมุมนี้ นี่ก็คือภายในของสวนลุมพินีนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ก็ ทำให้ ต้นไม้นะครับในสวนดูแบบเขียวขึ้น อยากเห็นได้ชัดเลยทุกคน นะครับ นี่ครับมุมนี้ อย่างสวยเลยล่ะ สวยมากครับ เดี๋ยวซูมดูนิดหนึ่ง นี่คือ โครงการใหม่นะครับผมเป็นดุสิตพาร์ค ดูทุกคนต้นมะพร้าว สวยจริงๆ แล้วก็ที่นี่นะครับผมมี ปั่นเป็ดด้วยนะครับผมนะเป็นเรือเป็ดนะทุกคน ก็สามารถมาปั่นได้นะครับผมฟรีนะครับผมบริการฟรี นะครับผมมาดูมุมนี้อีกครับตอนนี้ เหมือนจะไม่มีแดดนะเนี่ย บางวันฝนก็ตกนะครับผม ตัวเงินตัวทองทุกคนดู มันกำลังจะขึ้นต้นมะพร้าวนะครับผมไม่กำลังแหละก็ขึ้นได้แหละนะครับผมตอนนี้อยู่ กลางต้นเลยนะครับผม นี่กลางลำต้นเลยครับผมมันขึ้นไปได้ไงทุกคนดู สวยมากทุกคนดูมุมนี้ นี่ครับ ตัวเงินตัวทอง <laughs> นี่ครับมุมนี้สวยมากแล้วก็เราจะเห็นอาคารในหลายอาคารนะครับ มุมขวามือนะครับคือเป็น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม นี่ สวยมากๆแต่แถวนี้เนี่ย มีตัวเงินตัวทองเยอะนะครับผม ถ้ามามองไม่ดีนี่คือจะเห็นแบบตัวเงินตัวทองมาจะเอหรือว่าเราจะเอเขาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ ขึ้นไปสูงมากตัวเงินตัวทองทุกคนสังเกตเห็นไหมอยู่ข้างบนนะทุกคน นะครับผมน้องอยู่ข้างบน นี่คือมุมเก่าแต่ว่ามีตึกใหม่ขึ้นเยอะเลยทุกคน นะครับ นี่ครับสวย สวยจริงนะครับผม ดูเจริญหูเจริญตาขึ้นมากๆเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ การที่แบบว่าพูดถึงแบบเรื่องความเจริญก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตึกนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตึกอย่างเดียวนะครับผม ขึ้นอยู่ได้หลายปัจจัยด้วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตของคนในเมืองนะครับผม คุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ ก็มีได้หลายปัจจัยนะครับผม มุมสวยมากๆมุมสวยจริงครับผม ใครชอบมุมเมืองนะครับผมสวนลุมพินีนี่ก็ตอบโจทย์ นะครับ สวยเลยล่ะ ครับตัวเงินตัวทองครับผม เดินกันไปเป็นคู่เลยทุกคน มันเดินไปด้วยกันเป็นคู่อย่างนี้เลยทุกคน ตัวใหญ่แบบ ใหญ่นะแต่กลางๆทำไมไม่เดินไปล่ะ เดี๋ยวอย่าเดินมา งับ ฉันนะ ทุกคนมุมนี้มุมนี้สวยทุกคนมุมนี้สวยสวยเลยแหละนะครับผมดู นะครับ สวยเลยล่ะ นี่ครับอย่างสวยเลยครับผมมันจะเป็นมุมที่แบบ มันโล่งดีทุกคนนะแล้วก็ มีแบบต้นไม้นะครับผมคุมไว้นะครับแล้วก็มันจะได้ภาพแบบ อลังการสวย นะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมนะมาปั่นเป็ดกัน ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะครับผม สวยมาก โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากทุกคน ตัวนี้ใหญ่จริง นี่ครับผม นี่ ใหญ่จัด นะครับ ใหญ่จริงๆ ทุกคนไปเดินไปมุม อีกมุมกันต่อทุกคน มีแต่ตัวเงินตัวทองทั้งนั้นเลยอะ บรรยากาศก็บางครั้งก็ครึ้มๆบางครั้งก็แดดนะครับผม ไม่แน่นอน แต่ดูท้องฟ้านะ มันจะมีแบบ เป็นแบบ cloudy cloudy นะครับผม เมฆเยอะ ต้นมะพร้าว ริมสระน้ำนี่ เยอะมาก ทุกคน มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้น ทุกคนมาตรงนี้มีต้นตาลด้วยทุกคน เป็นต้นพลูนะครับผม ไม่มีหมากเลย ไม่หมากไม่มีผลเลยทุกคน ว้าว ตึกนี้ทำไมสูงจังทุกคน สูงมาก นะครับ ภายในสวนก็มีการปรับปรุงอยู่นะครับผม มีการปรับปรุงค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนน เสาไฟส่องสว่างนะครับผม แล้วก็โทรโข่ง ที่เป็น แบบ ลำโพงกระจายเสียงนะทุกคน ว้าว มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูครับ สวยจริง ว้าว ดอกเข็มสวยมาก บรรยากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมหน่อยนะครับผมเป็นบางช่วงนะบางช่วงก็แบบแดดแรง นะครับผมแดดแรงมาก นี่แหละบางครั้งก็แบบนี้ทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ส่วนบาทุกคนมา ดูมุมเมืองนะครับผมมาดูตึกอาคาร นะครับผมมาดูตึกรามบ้านช่องนะครับผมที่มีการสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ตึกเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่า ภูมิทัศน์สวนลุมพินีนี่ก็ถือว่าสวยขึ้นเยอะนะครับผม นี่คือปี 2568 นะครับผม 2025 นะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะกลางกรุง นะครับผมที่มีชาวต่างชาติแวะเวียนมาพักผ่อนมาเที่ยว นะครับผมเยอะเลยละนะครับแต่ละปีนะครับผม โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ